เนื่องจากว่าพวกเราก็ได้ยินได้ฟังกันมาเหลือเกินแล้ว ครูบาอาจารย์ท่านก็มาโปรดมาปานพวกเรา พวกเราก็เข้าใจดีในลัทธิข้อปฏิบัติ อันนี้ก็ขอให้พวกเราเร่งรัดข้อปฏิบัติให้ดูเถอะ ว่าใครสามารถมีความดี ขึ้นมาได้ยังไงบ้าง ก็พยายามพิสูจน์กันอยู่ แต่ก็ยังไม่มีอะไร เกินขึ้นมา เพราะนั้นอยากให้พวกเราเร่งบำเพ็ญกัน แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกเราก็ ไม่ใช่ฝ่ายปริยัติ ก็ไม่จำเป็นอะไรที่จะต้องมาสอนกันซ้ำๆซากๆเหมือนทางปริยัติ อย่างปริยัติสอนกันซ้ำๆซากๆจนจบได้9 ประโยค แต่ในเมื่อไม่ประพฤติปฏิบัติไม่บำเพ็ญก็ไม่ได้อะไร ก็ไม่มีอะไรถมไป ผู้ที่เรียนได้8-9 ประโยค แล้วคุณทำความดีทั้งหลายเหล่านั้น ไม่ได้มาเป็นคุณสมบัติของตัวเองเลย รู้กันแค่ประสาทสมองเท่านั้น ไม่ได้รู้ก็ถึงใจ อันนั้นจึงไม่เป็นไปเพื่อความสำเร็จได้ พวกเราศึกษาธรรมะปฏิบัตินั้น ก็ไม่มีอะไรมากเหมือนอย่างพระพุทธเจ้าสอนยุคสมัยกโน้น ไม่ใช่จะมาเสียเวลากัน9 ปี 10 ปี 20 ปี บางทีท่านนั่งอบรมอยู่ บางทีไม่ถึงชั่วโมงจะซ้ำไป พอเข้าใจหลักสูตรข้อปฏิบัติแล้วก็ไปบำเพ็ญ ก็ได้สำเร็จมรรคผล บางท่านบางองค์ ในเมื่อเกิดความสงสัยก็เข้ามาอากาศเรียนต่อ พระพุทธเจ้าก็สอนต่อก็ไปบำเพ็ญกัน เท่าที่สังเกตดูแต่ละองค์ รู้สึกไม่ได้ศึกษามากมายเลย นอกจากพระอานนท์เถระเจ้า ซึ่งเป็นผู้เป็นพระหุสูตรนั่นนะ ได้ศึกษามาก เพราะขอพรพระพุทธเจ้าว่า พระองค์ไปเทศน์ณสถานที่ใด อานนท์ไม่มีโอกาสติดตามไปด้วย กลับมาถึงอารามแล้วจะดึกแสนดึกก็ต้องสอนธรรมะซะก่อน พระพุทธองค์กลับ แล้วก็ปฏิบัติตามอย่างนั้น แต่แล้วก็ เป็นผู้ได้สำเร็จล่าช้าที่สุด จนพระพุทธเจ้านิพพานซะแล้วถึง3 เดือน จึงได้เป็นไปเพื่อความสำเร็จ อันนี้เป็นอย่างนั้น แต่ถ้าจริงๆแล้วก็ไม่จำเป็นอะไรซึ่งเราจะต้องไปดูฝอย คือตำรา ของจริงเราได้ประสบมาแล้ว ทั้งตัวของเราเองและทั้งผู้อื่น เราก็ได้ประจักษ์มาแล้ว ทั้งสายหูและสายตาและจิตใจ ก็พอที่จะเอามาพิจารณาได้ว่ามันดีหรือชั่ว น่าหลงไหม ที่เขาหลงกันนั้น น่าสุขไหมที่เขาสุขกันนั้น เมื่อเช้านี้ ไปเจอสองสหาย อยากจะมาพรมน้ำมนต์ก็ต้องไล่กลับ บอกก็ไป เดี๋ยวไปเอากันมา เดี๋ยวก็กอดคอกันร้องไห้ซะก่อนให้พอแล้วก็ค่อยมานะเดี๋ยวผมน้ำมนต์ให้ เรื่องของเรื่องก็คือ อีกฝ่ายหนึ่งก็ สามีซื้อพลอยไป ก็ซื้อจากคุณเผือกนี่เอง เกิดไปได้กำไรซื้อไปแล้วไปขายได้กำไร ไม่เอาแม่บ้านมาทานอาหารด้วย กลับไปเอาคนอื่นๆหรือ แฟนใหม่เขา เพื่อนฝูงมาทานอาหาร แม่บ้านอยู่ที่บ้าน ก็น้อยอกน้อยใจเสียใจว่าทำไม เวลาทุกข์ก็มาทุกข์อยู่ด้วยกัน ทุกสิ่งทุกอย่างก็ลำบากด้วยกัน ปัจจุบันนี้มันฝืดแสนสาหัส ไหนจะต้องค่าเทอมของเด็ก ไหนจะต้องเสียค่าเช่าบ้านค่าน้ำค่าไฟสารพัด ทำไมไม่คำนึงนึกถึงเหตุการณ์อันนี้ พอขายพลอยได้กำไรแล้วพากันไปทานอาหารกันอึกกระทึกคึกโครมเพื่อนฝูงญาติมิตรทั้งของใหม่ด้วย คนที่อยู่ทางบ้านก็ กุ้มอกกุ้มใจ และเสียใจ พอเสร็จเรียบร้อย อิ่มเมากลับมาแล้วก็มาจวกกัน ก็เลยต้องแยกทางเดินกัน แยกทางกันเดินบอกว่าทำไมไม่ไล่มาวัดไม่มาแล้วเขาหนีไปอยู่กับเพื่อนเขาแล้วเลิกกันไปซะแล้ว อีกเจ้าหนึ่งกำลังจะคลอด ท้องใหญ่โย่อยู่ กันนั่นก็อีกเหมือนกัน อีกฝ่ายหนึ่งก็ไปติดอีกฝ่ายหนึ่งอีกฝ่ายหนึ่งกำลังจะคลอด น้อยอกน้อยใจเสียใจว่าทำไมล่ะ ถึงไม่เห็นความทุกข์กำลังจะคลอดอยู่แล้วสองสามวันนี้ ทำไมถึงมัวแต่ไปเพลิดเพลินในสิ่งที่ไม่ชอบไม่ควรอย่างนั้น ทะเลาะกัน เอาแตกกันอีกเป็นรายหนึ่ง ก็เลยแยกกันทั้งสองคู่เมื่อเช้านี้ ก็เลยบอกว่าจะเอายังไงกันล่ะ ไปเดี๋ยวกลับไป ไปเอากันมาพรมน้ำมนต์เขาไม่กล้ามาเพราะเขาท้องบอกไม่เป็นไรไปเอากันมาเดี๋ยวเขาไปในห้องซะก่อนกอดคอกันร้องไห้พอเลยแล้วก็กลับมาด้วยพรมน้ำมนต์กัน สิ่งจริงๆเหล่านี้แหละ เราเอามาคุยกัน ไอ้เรื่องตำราที่ไปยกมาว่าพระพุทธเจ้าสอนอย่างนู้นพระพุทธเจ้าสอนอย่างนี้ ไปกำหนดตามตำรับตำรานั้นมันไม่ใช่ของจริง เราผู้ปฏิบัติเราของจริงๆมาคุยกัน ทุกคนก็เห็นมาแล้วของจริงเหล่านั้น มองดูความเป็นอยู่ในโลกแล้วจะตำหนิโลก ซะเลยหรือมันก็ดูจะไม่ถูก เพราะบางคนไม่เข้าใจว่าโลกคืออะไร เข้าใจว่าโลกนี่คือก้อนดินนี้ ความเป็นจริงโลกคือฝูงสัตว์ต่างหาก หรือโลกคือโลกธรรมแปดต่างหากเป็นโลกของธรรมะ จะก่อให้เกิด ความเศร้าสลดจิต และมองเห็นสภาพความเป็นจริงของโลก ซึ่งเราเคยหลงไหลคนอื่นหลงไหล มันน่าหลงไหลไหม มันดีตรงไหน เราเอาเรื่องของจริงๆมาคุยกัน โลกนี้คือฝูงสัตว์ สรุปให้มันได้ความซะ โลกนี้คือโลกมายา เอางั้นมันมายาโลกนี้ มันมีอะไรจริงจังนักดูเอง อันเนี้ยดูกันให้ดีอ่านกันให้ดีๆเราเกิดมากี่ล้านกี่แสนชาติมาแล้ว ความทุกข์ทั้งหลายที่เราเผชิญอยู่นี้ไม่เฉพาะชาติเดียวนี้ มาทุกภพทุกชาติ แต่เรื่องอะไรที่เราจะมาทรมานกันอยู่อย่างนี้ทั้งกายและทั้งใจมันน่าจะจบจะสิ้นกันสักทีแล้ว เพราะเราก็เกิดมากันเหลือเกินแล้ว เกิดแล้วก็ตายเกิดแล้วก็ตายมาเผชิญความทุกข์ทางกายทางใจตายไปเกิดมาอีกเผชิญความทุกข์ทางกายทางใจตายไปเกิดมาอีกมันจะจบกันเมื่อไหร่ เพราะนั้นพวกเราดึงเอาสิ่งที่พวกเราหลง ก่อให้พวกเรามาเผชิญกับสิ่งเหล่านี้นั้นมาคุยกันสักทีที่ว่ามันเป็นยังไง <coughs> คณะอาจารย์หญิงก็สันทัดอยู่แล้วเรื่องเหล่านี้ ก็ดึงเอามาสอนลูกน้องตัวเอง ว่าสภาพของความเป็นจริงในโลกนี้มันมีอะไร โลกนี้มันโลกมายาต่างหาก ไม่สมควรที่เราผู้เป็นธรรมะจะต้องไปหลงไหลกับเขา เราก็มาสอนกันสิ แล้วความทุกข์ความทรมานต่างๆมีอะไรบ้างไล่ขึ้นมาเถอะ ไล่ขึ้นมาความเอาอกเอาใจผู้อื่น ตลอดความเป็นอยู่ของตัวเองอุ้มท้องคลอดลูกเลี้ยงลูก สังคมไม่เสมอเหมือนเขาเขาเอาเปรียบเราเราทุกข์ยังไงบ้าง เอามาคุยสู่กันฟังสิ อย่างนี้หรือมันสุขอะไรมันสุขอยู่ตรงไหนลองเอามาคุยกันสิ ดึงขึ้นมาให้มันหมดเอามาวิจัยกัน สรุปแล้วเกิดมาเพื่อทุกข์มาแบกความทุกข์มาเผชิญกับความทุกข์ อันนี้มันแน่นอนเหลือเกิน เพราะนั้นพวกเรามามองให้มันเห็นสิ ในเมื่อมองเข้าไปแล้วมันเห็นสภาพความเป็นจริงแล้วมันน่าหลงที่ตรงไหน หรือเขาว่ามันสวยมันงามอะไรมันสวย อะไรมันงาม ก็ลองคุยกันดูที่อะไรมันสวยมันงาม หน้ามันสวยตัดคอมาตั้งไว้ที่นอนน่ะให้เขาไปนอนจูบเนี่ยเอาได้ไหม ก็เอาไม่ได้อีกทำไมเอาไม่ได้มันแยกออกมาซะแล้ว แขนมันงามนิ้วมือมันงามตัดแขนมาวางไว้ที่ที่นอนน่ะให้ไปนอนกอดนอนจูบดูดิ แยกออกมาเป็นส่วนๆดูดิ มันเอาได้ไหม เอาไม่ได้ แยกออกมาแล้วเป็นสิ่งที่น่าเกลียดน่ากลัวทั้งนั้น แล้วเวลามารวมมันต่อกันอยู่ทำไมว่ามันดีเรา อยากกอดอยากจูบมันเป็นเรื่องอะไรแล้วเมื่อแยกออกมาแล้วทำไมน่าเกลียด มองดูสิมันเข้าใจสิ ถ้ามันเป็นตนเป็นตัวอยู่ที่นี้ลมหายใจเขาออกไม่มีมันขาดไปสักอย่างหนึ่ง ไม่มีลมหายใจเขาออกให้เป็นนอนกอดนอนจูบดูสิก็ไม่เอาอีกทำไมไม่เอา พอลมหมดแล้วก็น่าเกลียดทั้งนั้น ไม่อยากถูกไม่อยากแตะ ก็มองเห็นว่าเป็นของสกปรกไปสิเนี่ย เพราะนั้นสรุปแล้วก็หมายความว่ามันหลงเพราะความรวมกันอยู่ในเมื่อแยกแล้วมันไม่หลง ถ้ามันรวมกันอยู่ทั้งหมด ก็มองแล้วก็เกิดรักกัน แต่มันแยกออกไปซะ อันใดที่แยกออกไปไม่ควรเลย หรือร่างกายสังขารอันนี้แค่ลมมันแยกออกไปนะ ทุกอย่างมันมีอยู่ ก็สะอิดสะเอียน แล้วกลัวด้วยเกลียดด้วย นี่เรามองดูดีๆ เพราะนั้นบรรดาผู้เป็นอาจารย์หญิงทั้งหลายก็พยายามสอนเอาเรื่องจริงๆเนี่ยมาเลย มาเล่าสู่กันฟัง ว่าเราเผชิญกันมาตั้งกี่ร้อยชาติแสนชาติแล้ว แล้วเราจะไปอีกเท่าไหร่ เราจะยอมให้ชาติความเกิดยังมีล่ำไปหรือเราจะยุติกันซะเลย ก็มาคุยกันดู ถ้าจะยุตินั้นต้องมองเห็นสภาพความเป็นจริงอันนี้ แล้วจิตเนี่ยเห็นความเป็นจริงอันนี้จนเกิดโลกวิทูของจิต แล้วความรู้อย่างฐานก็ไปจะลึกลงไปเป็นลำดับ แล้วเราจะมองเห็นจุดจบได้ทันทีว่าจุดจบมันอยู่ตรงไหนอันเนี้ย เพราะนั้นจึงอยากจะให้บรรดาพวกเราผู้ปฏิบัติเอาเรื่องจริงๆเนี่ยดึงเข้ามาเลยเอามาคุยกันคนเกิดคนตายคนทะเลาะกันเรื่องสารพัดอย่าง คนมีทุกข์มีโศกเอามาคุยกัน นี่แหละคือของจริงๆเนี่ยเอามาคุยกัน นั้นเรียกเกี่ยวแก่เอาธรรมะจริงๆมาคุยกัน อย่างเอาตำรามาคุยกันเอาขี้ฝอยมาคุยกัน มันเอาฝอยมาคุยไม่ใช่เรื่องจริง ไอ้เรื่องของจริงๆคือความจริงที่ปรากฏอยู่นี้เรียกว่าของจริง ความเกิดความแก่ความเก็บความตาย สภาพของความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา อันนี้จึงเรียกว่าของจริง เอาสิ่งเหล่านี้มาคุยกันนี่เรียกว่าผู้ปฏิบัติ ผู้ปฏิบัติยังจะไปงมมาตำราว่าธรรมะหมวดนี้มาจากอันนี้บาลีอันนี้เป็นอย่างง้นพระพุทธเจ้าสอนอย่างง้นอย่างนี้ ไปกำหนดเอาตามตำรามาคุยกันก็เอาเรื่องขี้ฝอยมาคุยกันไม่ใช่เรื่องจริงไอ้เรื่องจริงๆเราไปประสบอะไรดึงออกมาสิเราไปเห็นอะไร ดึงออกมามาคุยสู่กันฟัง นั่นแหละเรียกเอาของจริงมาแฉ เอาของจริงมาแสดงให้เราเห็นสภาพความเป็นจริงอย่างจริงๆที่มันปรากฏอยู่นั้น มันน่ารักไหมมันสวยไหมมันดีไหมมันสุขจริงไหม เอาขึ้นมาแฉกันดู อันนี้เรียกว่าผู้ปฏิบัติต้องเอาเรื่องจริงๆมาว่ากัน แล้วเราจะเข้าใจความจริงจิตจะยอมรับสภาพความเป็นจริง การบำเพ็ญของเราก็ได้ผล ถ้าไม่งั้นพวกเราก็จมอยู่ในกองเลนคือกิเลส ล็อกแลกล็อกแลกอยู่นี่แหละเพราะนั้นเราอย่ามาหลงในโลกมายาเลย เลิกกันเสียที ขอให้พวกเราตั้งอกตั้งใจ เตรียมตัวเตรียมใจรีบปฏิบัติเข้าสู่นิพพานซะเถอะ อย่ามาวุ่นวายเลยอันนี้วันนี้เราสู่ฟังกันแค่นี้ แล้วก็ขอให้พวกเราไปประพฤติปฏิบัติกันตั้งใจกันให้ดีกันแล้วกันเอาต่อจากนี้ไปก็เลิกกัน เอาทางคณะแม่ชีก็เอาเลิกกันไปบำเพ็ญ ทางพระเนรเราก็นิมนต์นะครับนิมนต์นะ แล้วคณะที่ไปเกาะกันอยู่ตรงนี้ก็บุกกันกันแล้วกันเดี๋ยวท่านสัมภารใบนี่มาดูที่